อายุ ยี่สิบ ปลายถึง สามสิบ บวก ถ้าไม่อยากดูแก่ไปตามวัย มานะคะ แก้ไข สาม จุดนี้บนใบหน้า พี่หมอออยจะมาวิเคราะห์หน้าให้ฟังกัน แรกเลยค่ะ คือบริเวณรอบดวงตาเราเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะหนังตาด้านบน สังเกตไหมว่า พออายุมากยิ่งขึ้นนะคะ หนังตาเราเริ่มหนักลง แล้วก็ชั้นตาเริ่มไม่ค่อยชัด หลายๆคนจะต้องสังเกตเห็นปัญหานี้ เพราะว่าตัวกระดูกนะคะ ที่ล้อมรอบดวงตาเราเนี่ยมันทรุดลงนั่นเอง จุดนี้แหละเป็นจุดแรกที่ทำให้เรารู้สึกว่าหน้าเริ่มแก่ขึ้น จุดที่สองนะคะ ก็คือหน้าแก้มเริ่มหย่อน เห็นเป็นกระเปาะแก้มแบบนี้ หรือหลายๆคนอาจจะเห็นเป็นร่องแก้มนะคะ แล้วก็มีร่องใต้ตาที่ดูตกหย่อนตามอายุตามมา วิธีแก้ก็คือเราจะต้องจัดการกับโครงหน้านะคะ ให้มีการยกขึ้น จะช่วยให้บริเวณร่องนะคะ ต่างๆดีขึ้น และกระเปาะแก้มตรงนี้นะคะ ก็ดูหายไปนั่นเอง และจุดที่สามค่ะ สังเกตไหมว่าเมื่อเราอายุไม่เยอะนะคะ เวลายิ้มจะเห็นเป็นหน้าแก้มที่พุ่งอย่างกำลังดี เห็นความพุ่งของใบหน้าที่เรียกว่า Apex of Cheek เนี่ยอยู่ภายในเขาเรียกว่าภายในกรอบตาของเรานะคะ แต่พอเราอายุมากขึ้นเนี่ยค่ะ หน้าแก้มมันเริ่มโบนะคะ เห็นไหมโบบริเวณนี้ทำให้เห็นเป็นความนูนโหนกแก้มหน้าแก้มดูกว้างขึ้น หน้าดูบานขึ้นนะคะ แล้วก็ร่องใต้ตาเริ่มมา เพราะฉะนั้นอีกจุดหนึ่งนะคะที่สำคัญก็คือบริเวณหน้าแก้มด้านในที่จะต้องถูก support นะคะ ยกขึ้นไปนั่นเองค่ะ สาม จุดนี้นะคะ คือจุดสำคัญที่ทำให้เราดูหน้าแก่ช้าลง ถ้าเราแก้ไขได้ทันค่ะใครนะคะที่เกิดปัญหาตามนี้แล้วบ้างนะ ลองเม้นต์กันมา หมอออยจะขอมาวิเคราะห์ต่อให้ฟังกันในคลิปหน้าค่ะ